สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนนะ มาดูดอกเอื้อง ที่แอดปลูกนะทุกคน ไม่ใช่ปลูกซื้อมา แกรมมาโต แกรมมาโต ระยะ นี่คือดอก เอื้องตกโต ระยะความยาวมัน อู้ยาวมากนะทุกคน กิ่งเนี้ยสมบูรณ์ที่สุดมั้ง ยาวประมาณเมตรหนึ่ง ว้าว เดี๋ยวดูความยาว ดูกิ่ง กิ่งอ้วนอยู่นะ อ่าลักษณะของดอกนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆลายตุ๊กแกเนาะ บ้านใครมีบ้างเอ่ย นี่ มันจะออกตอนเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเดือนเมษงเมษานะ จริงๆมันออกตั้งแต่เดือนที่แล้วละ เดือนก่อนมีนา กุมภาเนาะ เดือนกุมภาโอ้กลัว กลัวหัก <laughs> หักง่าย นี่ สามกิ่ง โอ้ ดูอันนี้ลักษณะของใบมันนะทุกคน ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ลักษณะของต้นมัน นี่ อ่ะ อันนี้จะชัดเจนกว่า อันนี้ปลูกนานมากละ เห็นไหม ใบจะเป็นอย่างนี้ บู นี่ยาวมากทุกคน สูงสุด สูงสุดยาวประมาณสองเมตรอะที่แอดเคยวัดนะ สูงสุดสองเมตร ก็จะประมาณนี้นะทุกคน อันเนี้ยกิ่งเนี้ยคือมา มันอยู่ตรงนี้เนาะ จุดเริ่มต้นของมัน แล้วก็ปึ๊บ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 ไปถึงตรงนู่นปลายอ่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะคะ วันสงกรานต์ก็ขอให้สนุกนะคะ สวัสดีค่ะ